ซัมซุงสวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำในส่วนของซีรีส์ A ตัว ที่มีราคาถูกที่สุดนะครับ เป็นสมาร์ทโฟนที่แบตอึด ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ ราคาดีที่สุดนะครับจาก ซัมซุง นะครับ แรมรอมให้เยอะนะครับ จอใหญ่ และกล้องถึง สาม ตัวนะครับ ถ่ายมาโครได้ นะครับ นั่นก็คือ Galaxy A ศูนย์ สอง S นั่นเอง นะครับ กล้องที่ยอดเยี่ยมนะครับ ได้กล้องถึงกล้องหลังถึง สาม ตัวนะครับ ให้คุณภาพถึง สิบสาม ล้านพิกเซลเลยทีเดียวนะครับ มีมาโครให้ live focus นะครับ และยังเซลฟี่ จัดเต็มอีกด้วยด้วยกล้องหน้าที่ ห้า ล้านบาท เออ ห้า ล้านพิกเซล ไม่ใช่ ห้า ล้านบาท ห้า ล้านพิกเซล นะครับ จอคุณภาพนะครับ จอภาพที่ยอดเยี่ยมนะครับ จอใหญ่ถึง หกจุดห้า นะครับ คุณภาพ เอช ดี Plus นะครับ ที เอฟ ที แอล ซี ดี ด้วย นะครับ มี Dolby Atmos ให้ระบบระบบเสียงนะครับ เวลาเสียบ Smart Talk นะครับ ได้ระบบเสียงที่ คมชัดนะครับ เหมือนเราอยู่ในโรงหนังเลยนะครับ แบตเตอรี่ที่ยอดเยี่ยมนั่นก็คือแบตอึดถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์ ไม่น่ามืด ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ ชาร์จไฟเร็วนะครับ เป็น fast charge สิบห้า วัตต์นะครับ เพิ่มประสิทธิภาพยอดเยี่ยมด้วย ซี พี ยู นะครับ เป็น Snapdragon สี่ห้าศูนย์ นะครับ Octa Core นะครับ ดาวน์โหลดอัปโหลดถึง หนึ่งจุดแปด กิกะเฮิรตซ์กันเลยทีเดียว ให้แรมสี่ ความจำตัวเครื่องให้มา หกสิบสี่ จิกะไบต์นะครับ เพิ่ม Memory Card ได้สูงสุดถึง หนึ่ง เทราไบต์เลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้ สแกนใบหน้าได้ด้วยนะครับ โปรโมชั่นดีๆ จาก ซัมซุง ของเราก็มีในส่วนของ Samsung Care Plus นะครับ บัลบูนะครับ ก็มีให้นะครับสำหรับบริการหลังการขายนะครับ และยังมาพร้อมกับ YouTube Premium ให้นะครับ ฟรีไปเลย สอง เดือน นะครับ สามารถสั่งซื้อได้นะครับกับ ซัมซุงหรือตัวแทนจำหน่ายได้ทั่วประเทศนะครับ ราคาเพียง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สามพันกว่าบาทนะครับ ก็สามารถสั่ง หาเป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้กับ Galaxy A ศูนย์ สอง S นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ